สวัสดีครับพบกับรายการเก่งหลังเกมส์สรุปประเด็นเซ็ตนะครับวันที่ 26 เดือน 6 ปี 2025 ครับวันนี้นะครับ SET Index นะครับปรับลงไปลบ 0.96 จุดครับลบไป 0.09% ปิดที่ระดับ 1,106.73 จุดครับมูลค่าการซื้อขายนะครับ 4.2 หมื่นล้านบาทโดยจำนวนหุ้นที่ปรับลงครับมี 187 บริษัทหุ้นที่ปรับขึ้นมี 286 บริษัทครับและ sector ที่ปรับขึ้นครับคือกลุ่มพลังงานครับปตท.ปตท.สผ. OR กลุ่มธนาคาร KBank BBL และกลุ่ม ICT Advance ส่วน sector ที่ปรับลงกดดัชนีครับคือกลุ่ม Elec ครับ Delta กลุ่ม Transport AOT คราวนี้มาดูหุ้นที่ขึ้นมาโดดเด่นในวันนี้นะครับกลุ่มแรกครับปตท.บวกไป 0.82% ปตท.สผ.บวกไป 1.36% ครับโดยหุ้นกลุ่มอิงราคาน้ำมันปรับขึ้นนะครับตอบรับราคาน้ำมันดิบที่ฟื้นตัวอิงน้ำมันดิบเบรนท์นะครับบวกไป 0.8% Day on Day ปิดที่ US ดอลลาร์นะครับ 67.68 ต่อบาร์เรลน้ำมันดิบครับ West Texas บวกไป 0.85% Day on Day ปิดที่ US ดอลลาร์ 64.92 ต่อบาร์เรล แรงหนุนหลักนะครับจาก EIA นะครับเปิดเผยว่าสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐลดลง 5.8 ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้วขณะที่ตลาดคาดว่าลดลงเพียงแค่ 1.2 ล้านบาร์เรลครับ กลุ่มต่อมาครับดูโฮมนะครับบวกไป 6.85% ครับโดยนักวิเคราะห์ของเรานะครับปรับเพิ่มคำแนะนำเป็นซื้อนะครับจากเป็นกลางในขณะที่ยังคงประมาณการกำไรต่อหุ้นและราคาเป้าหมายไว้ที่ 4.5 บาทราคาหุ้นดูโฮมนะครับปรับฐานลง 21% ใน 1 เดือนเนื่องจากสินค้าเหล็กบางรายนะครับบางรายการที่สาขาแห่งหนึ่งเนี่ยไม่เป็นไปตามมาตรฐานคุณภาพของรัฐบาลไทยเราเชื่อว่าราคาหุ้นที่ปรับฐานลงนั้นมากเกินไปเนื่องจากสินค้าคงคลังที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดเนี่ยมีมูลค่าเพียง 2.32 ล้านบาทและค่าปรับที่อาจเกิดขึ้นได้สูงสุดเพียง 500,000 บาทหุ้นซื้อขายที่ PE ปี 2025 Forecast เพียง 13.3 เท่าหรือต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระยะยาวที่ลบ 1.5 SD เราชอบแผนการขยายธุรกิจที่เหมาะสมของดูโฮมในการเพิ่ม 3 สาขาในปีนี้ 24 สาขาณสิ้นปี 2024 รวมถึงการดำเนินงานที่ยืดหยุ่นจากการขยายนะครับการขายทั้งแบบค้าส่งและค้าปลีก ซึ่งสามารถนะครับกระจายความเสี่ยงได้ดีท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่ท้าทายครับ ต่อมานะครับ Advance ครับบวกไป 1.08% Inset บวกไป 0.64% iTel บวกไป 3.74% แล้วก็ iLink นะครับบวกไป 1.21% โดยนักวิเคราะห์ของเรานะครับออกบทวิเคราะห์คงมุมมองเชิงบวกต่อกลุ่มอุตสาหกรรม ICT จากวัฏจักรใหม่ของกำไรและ Free Cash Flow FCF อุปสรรคสุดท้ายนะครับจากการที่สภาองค์กรผู้บริโภคยื่นคำร้องฉุกเฉินเพื่อระงับการประมูลที่จะเกิดขึ้นได้รับการยกเลิกแล้วนะครับหลังจากที่ศาลปกครองกลางแจ้งนะครับสภาว่าไม่รับคำร้องดังกล่าวซึ่งหมายความว่าการประมูลคลื่นความถี่ 850 เมกะเฮิรตซ์ 1,500 เมกะเฮิรตซ์ 2,100 เมกะเฮิรตซ์และ 2,300 เมกะเฮิรตซ์จะเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในวันที่ 29 มิถุนายน ปี 2025 วันอาทิตย์นี้นะครับ การประหยัดต้นทุนจะเกิดขึ้น ซึ่งจะช่วยเพิ่มกำไรให้กับ Advance และ True เรายังคงคำแนะนำซื้อสำหรับ Advance นะครับราคาเป้าหมาย 340 บาท และ True ราคาเป้าหมาย 17 บาท True ยังคงเป็น top pick ของเรานะครับจากธีมการเติบโตของกำไรต่อหุ้น EPS ที่โดดเด่นครับ ต่อมาครับ AEON นะครับบวกไป 0.77%ครับ โดยนักวิเคราะห์ของเรานะครับคงคำแนะนำ buy ที่ target price 140 บาท เพราะ 1 ครับคุณภาพสินทรัพย์ยังอยู่ในกรอบที่บริหารจัดการได้ 2 ความเสี่ยงเรื่องค่าใช้จ่ายสำรองจำกัด เพราะมีสำรองพิเศษ 3 ครับเงินปันผลน่าสนใจ Dividend Yield คาดที่ 6% 4 ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลง 5 มาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ของธปท.คาดจะช่วยลดปัญหาการตกชั้นของลูกหนี้สำหรับกำไรสุทธิ Q1 ปี 2026 forecast นะครับคาดที่ 745 ล้านบาท เพิ่มขึ้นบวก 42% year on year และบวก 3% Q on Q จากการลดลงของค่าใช้จ่ายสำรอง ECL และค่าใช้จ่ายทางภาษีสำหรับสินเชื่อรวมนะครับลดลงลบ 1% Q on Q คิดเป็นลบ 1% year to date จากเน้นปล่อยสินเชื่อให้กับลูกหนี้ที่มีคุณภาพด้าน NPL ratio คาดที่ 5.3% เพิ่มขึ้นจาก Q4 ปี 2025 ที่ 5.22% ทั้งนี้สินเชื่อที่กัมพูชาราว 5% ของสินเชื่อรวมนะครับยังไม่ได้รับผลกระทบจากการปิดชายแดนไทยกัมพูชา เพราะลูกหนี้ส่วนใหญ่นะครับเป็นคนที่มีรายได้ประจำ สุดท้ายครับมิตซู19นะครับบวกไป 2.58%ครับโดย DR นะครับ Mitsubishi Heavy Industry นะครับปรับขึ้นตอบรับนะครับประเด็นบวกหลังกลุ่มพันธมิตรนาโต้ได้ตกลงที่จะเพิ่มงบประมาณด้านการป้องกันประเทศ จากเดิมเนี่ย 2%ของ GDP เป็น 5% ภายในปี 2035 หนุนต่อหุ้น Mitsubishi Heavy Industry นะครับที่มีสัดส่วนรายได้จากอาวุธสงครามอยู่ที่ 20%ซึ่งคิดเป็นรายได้จากยุโรปถึง 15%ครับสำหรับวันนี้เก่งหลังเกมส์สรุปประเด็นเซ็ตก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ